เต้นด้วยค่ะโยกด้วยค่ะโยกด้วยค่ะ โยกด้วยค่ะโยกด้วยทุกคนนะคะ
ป้าจับได้ ได้ดู
ป้าของตัวเองให้ดี
ได้ค่ะป้าจ๋า ได้ของตัวเอง
ของตัวเองให้ดี ของขวัญกันเองเนาะ
โอ้โห คนต่อไป
แทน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 เมียซาน โอ้ยแหวกแหวกแหวก
เออ
อ่ะมอบให้กันอ่า
เอออ่ะโอเค
ได้อะไรหอมแก้มเหรอ
อ้าวมอบเสร็จก็ต้องหอมแก้มด้วยเพราะว่าเป็นสามีภรรยากัน
คิสคิส
หอมแก้มด้วยเออเออ
คิ ส
ข้าวหอมมะลิ กี่โลเนาะสิบห้า ตึ๊ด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 โอ้ย อ้าวจีโน่ออกมามอบลูกคานออกมา อ่า โอ้โห นี่ไงเพราะว่าเขาให้ของใหญ่ไงเขาก็เลยได้ของใหญ่กลับ ว้าวเป็นไงฮะ ได้ของใครเอ่ย แทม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  แทมแทม ของยายเล็กค่ะของยายเล็กนะจ๊ะคุณอรุณีประกอบชาตินะจ๊ะ อธิบายวิธีการใช้งานอยู่นะจ๊ะโอ้พร้อมคู่มือ
ด้านหลัง เดี๋ยวเลิกของได้ของเยอะอ้อ
โอ้ยได้ของแม่อ้อมนะจ๊ะ โอ้ นารี นารี นี่ ถูกเอง นารีนารี โอเค พี่โตจ้า ได้ของพ่อปู่เนาะเอ้ยพ่อตาสิ เออ มีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุข สวัสดีวันปีใหม่ พี่โตนี่ถ้าจะได้เต็นท์เนาะ ดูตรงมาแล้วเนี่ย เออสงสัยได้ไปกลางแน่ๆเลยเพราะว่าอะไรเมียไม่ให้นอนด้วยค่ะต้องไปกางเต็นท์ <laughs> ล้อเล่น ระหว่างนี้รำวงก่อนนะพี่โตรำวง พี่โตรำก่อนนะ
อาโกงอาโกง ป้าป้ามามอบ ป้าบอกให้โต กันกันลูกนอนกับเมีย
แล้วแล้วแล้วคนนั้นก็ได้อะไร
แล้ว
ใครเนาะ
ป้าหยิบได้ของน้อง
ขอให้โชคดี
ไม่ป๊าป๊าจับไม่ได้ก่อน ได้
จ้า
ไม่ใช่ตัวเองมิกแล้วของมิกก่อน
อ้าวตาเดชรับของมิกก่อนนะตาเดชรับของมิก
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
จะหอมอย่างเดียวเลย
พ่อต่อ
เอาเหรอ
หมดแล้วเหรอ
สลับกันแล้วสองคน
ต้องเอาของพ่อให้มี่
มี่มี่
เออ แล้วมี่ แล้วไหนของมี่อ๋อ
ที่นั่งนะ
เอามี่
นานจังวะ อินโดนั้นจัง
เต้นด้วยค่ะโยก โยกด้วยค่ะโยกด้วยทุกคนนะคะ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เมื่อยามดีเป็นที่ชื่นชม ตั้งสุขสมนิยมยินดีชัยชัยชา วิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขขี ทานพรโดยปาณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเต็มปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เล่นด้วยค่ะพี่บ้านมองอยู่ ได้ทางนู้นเต้นเบาไปค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เมื่อยามดีเป็น